สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 1 ธันวาคม 2565 เราก็ยังคงอัปเดตราคาหุ้นกันนะครับ โดยการสแกนหุ้น เดี๋ยวเราจะไปสแกนนะครับ ตอนนี้มาดูราคาทั่วไปก่อนนะครับ เซ็ตบวกอยู่ 13 จุดนะครับ
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720T นะครับท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ค่าเงินนะครับ ก็แข็งค่าขึ้นนะครับมา 34 บาทต่อดอลลาร์นะครับ เยนก็อยู่ที่ 136 นะครับ ราคาทองบวกขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็น real time นะครับ อยู่ที่ 1,778.02 ออนต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนน้ำมันก็มีทั้งลบและบวกนะครับ แต่ว่ายังคงต่ำกว่า 90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ แนวโน้มทุกอย่างก็เป็นเช่นนี้นะครับ เราจะเข้าไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ เข้าไปที่ My Market Scanner แล้วก็ไปที่ My Record นะครับ แล้วก็ไปที่เราตั้งชื่อเอาไว้นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ เครื่องหมายดูเครื่องหมายแก้ไขนะครับ ก็คือมีรูปดินสอแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็จะมาตั้งค่านะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ EMA 3 วันขึ้นไปนะครับ เอาสัก 0.5 ขึ้นไปนะครับ 5% คือมันต้องมากกว่า แล้วก็EMA 200 วันนะครับ แล้วก็มี ราคา RSI นะครับ คือ 50-70 นะครับ แล้วก็ MACD นะครับ แล้วก็ Linear Regression นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างกับคล้ายเดิมก็คือดูจากคลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าคล้ายกัน เสร็จแล้ววันนี้เราจะเอา 3 บาทนะครับ จะเอา 3 บาทแล้วก็ EMA 3 วัน 0.5 นะครับ ที่เหลือเราก็ตั้งค่าเหมือนคราวที่แล้วนะครับ กด Run Screen ก็จะได้หุ้นที่ น่าสนใจมานะครับ แล้วก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นหุ้นทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาให้นี้ เราไม่ได้มีการชักชวนหรือได้ส่วนรับส่วนแบ่งหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ หมายความว่าเราสแกนจากโปรแกรม AspenMobile นะครับ ได้สแกนขึ้นมาตัวไหน ตัวนั้นก็ นำมาอธิบายท่านได้เข้าใจนะครับ ว่าเป็นจังหวะใดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านลงทุนต้องใช้สติ เราใช้ สมาธินะครับ เราใช้สตังค์ในการลงทุนอยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนจะนำไป apply ดูทีนี้มาดูตัวแรกนะครับ ตัวเป็น CCET นะครับ CCET นี่คือลักษณะใดก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ซึ่งจะมี upside หรือมี gap นิดน้อยที่จะทำกำไรนะครับ ตัวนี้เราก็จะตรงนี้นะครับคือราคาปัจจุบันคืออยู่ที่ประมาณ 2.46 นะครับ แล้วก็จะขึ้นไปสูงสุดที่ราคา 2.51 นะครับ มีความเป็นไปได้นะครับ MACD ชี้ขึ้นนะครับ RSI ชี้ขึ้น แล้วก็มี volume ขึ้นนะครับ ตัวนี้เราจะเอาออกนะครับ แล้วก็มี volume ขาเข้าด้วยนะครับ มี volume เข้านะครับสำคัญนะครับ volume เป็นพระเจ้าคือพระเจ้านะครับ แล้วเราก็จะใส่ indicator อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ volume นักทุนต่างประเทศนะครับ เพื่อให้ดูนักทุนต่างประเทศนั้นมีแนวโน้มเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อยืนยันความถูกต้องนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็น indicator ที่ใช้ดูแนวโน้มนะครับ สำคัญนะครับ ก็คือจังหวะทั้งหมดบอกว่าเป็นจังหวะ sideway up นะครับ ราคาก็ยก low ยก high ขึ้นไปนะครับ MACD ก็ชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้นนะครับ ดังนั้นตัวนี้มีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นไปดู time frame week ยืนยันครับ ยังคงมีโอกาสหรือเปล่า ปรากฏว่า time frame week ก็ sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่แก้ไข ก็คือมีกระทุ้งครั้งที่ 1 กระทุ้งครั้งที่ 2 แล้วมันจะ sideway down ลงมา แล้วก็กระทุ้งครั้งที่ 3 พอครั้งที่ 3 เสร็จตัวเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับว่า ตัว CCET นี้จะมีโอกาสเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า ราคาก็ตอนนี้ยืนเหนือเส้น2ร้อยวันเรียบร้อยนะครับ ราคายืนเหนือเส้น2ร้อยวัน ถือว่ากำลังพุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ เพราะเส้น2ร้อยวันถ้าอยู่ต่ำกว่ามันจะเป็น แรงผลักดันขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือแนวโน้มสำหรับหุ้นตัวแรกในวันนี้นะครับ ตัวที่ 2สำหรับวันนี้ก็คือ TMC นะครับ จังหวะของเขาก็ยังคง sideway up ขึ้นไปแล้วมี gap นะครับ จากตรงนี้ปัจจุบันอยู่ที่ราคา 2.26 ราคาที่คาดว่าจะขึ้นไปสูงสุดก็คืออยู่ที่ 2.7 2.66 ก็ได้นะครับเรามาดูนะครับ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ เป็นทิศทาง sideway up นะครับ แล้วก็ RSI ก็ยังอยู่ในโซนที่สามารถวิ่งขึ้นไปได้ก็คืออยู่ที่ 50 กว่าๆนะครับ แม้ว่า volume ยังไม่เข้านะครับทางภายนอกภายใน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นสัญญาณ doji นะครับ สัญญาณ doji ก็คือสัญญาณที่จะตัดสินใจขึ้นหรือตัดสินใจลง แต่ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ เมื่อเขาขึ้นสูงสุดเขาก็ลงต่ำสุด เมื่อต่ำสุดถัดไปจังหวะถัดไปก็จะต้องขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้นท่านต้องทนอดทนถือนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่นักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่านะครับทีนี้ถัดมานะครับหุ้น MATCH นะครับเราเคยสแกนมาหลายรอบแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นที่เราบอกว่าเป็นจังหวะที่ sideway up แต่ว่ามันก็คือเหมือนกับมี คนก็กล้ากลัวนะครับ คือหลอกให้ซื้อแล้วหลอกให้เป็นชาวดอยนะครับ ถ้าเป็นชาวดอยอยู่ตรงนี้ก็ มันจะลงจากดอยได้นะครับ เพราะว่าจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะเมื่อไรก็ตามที่เขาลงมาต่ำสุดเขาขึ้นไปสูงสุด เขาขึ้นไปสูงสุด เขาก็ต้องสวิงขึ้นสวิงลงอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราดู MACD ก็ยังคงอยู่เหนือเส้น Signal RSI ก็ไปด้านข้างนะครับ ราคาจะรักษาจังหวะไปด้านข้าง แต่ว่าประเด็นคือเขายืนเหนืออยู่ กว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับตัวนี้ลืมขาด Bollinger Band ไปนะครับ ใส่ตัวหนึ่งก็คือใส่ Bollinger Band เข้าไป ผิดช่องนะครับ เราต้องมาลบตัวนี้ก่อนนะครับ เราใส่ช่องที่ถูกก็คือด้านบนนะครับ ทีนี้มันยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็จะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ทุกคนต้องระวังให้ดีนะครับ ราคาจะดีดกลับขึ้นไปและดูจากตรงนี้มี volume เข้าบ้างวันนี้เล็กน้อยนะครับ แนวโน้มก็จะเป็นหุ้นตัวนี้นะครับ ดังที่เรียนให้ท่านทราบนะครับ sideway up นะครับทำกำไรได้ระยะสั้นนะครับ ตัวอีกตัวนะครับ SITHAI นะครับ ตัวนี้ก็ทำกำไรได้เช่นเดิมนะครับ หลังจากที่มี doji เมื่อวันก่อนนะครับ ราคาวันนี้ก็เสมอตัวหรือสูงขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ชี้ขึ้น รอแค่ volume เข้านะครับ volume เข้าแค่นั้นเองสลับ SITHAI นะครับ ต้องดูนะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าที่บริเวณ 1.66 ราคาตอบแทนให้ท่านกำไรก็คือ 1.78 นี้ก็อยู่ที่นักลงทุนจะเก็งกำไรยังไงก็ไปลองวางแผนดูนะครับสำหรับอีกตัวก็ VL นะครับ VL ก็เป็นจังหวะ Sideway up นะครับ หุ้นตัวนี้เรายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ทีนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 1.66 นะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1.84 นะครับ เพราะว่า MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ยังชี้ขึ้น รอแค่ volume เข้าวันนี้ลักษณะว่า volume ยังคงไม่เข้า แต่ว่าเมื่อไหร่ถ้า volume เข้าราคาก็จะพุ่งขึ้นไป ตัวนี้ก็มีลักษณะเหมือนเป็นชาวดอยเหมือนมีสร้างชาวดอยให้รออยู่ตรงนี้นะครับ แต่จริงๆเขาจะมีราคาเลยชาวดอยขึ้นไปอีก เพราะนั้นตรงนี้ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตรงนี้ราคาอยู่เหนือเส้น2ร้อยวันนะครับ แล้วก็อยู่เหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เป็นหุ้นที่ดีนะครับ เหมาะสมในการเก็งกำไรนะครับ Day Trade ก็ทำได้นะครับ ถ้าเป็น weekly trade ล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ weekly trade ก็มีกำไรเล็กน้อยนะครับ มี gap นิดหน่อยนะครับ ยังคงทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านนักลงทุนก็พิจารณาดูนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับ อีกตัวนะครับ SE นะครับ SE ก็จังหวะคือขึ้นสูงสุดแล้วนะครับ ก็คือเขาจะค่อยๆ sideway down ลงมา ถ้าเป็นตัวนี้ท่านก็แค่รอจังหวะแต่ประเด็นก็คือว่าเขาจะต่ำมาชนเส้น2ร้อยวันตรงนี้นะครับ sideway มาชนเส้น2ร้อยวัน แล้วก็ดีดพุ่งกลับไปนี่ก็คือเป็นจังหวะทำกำไร2 2 2 ต่อก็คือว่าเราขายตรงนี้ทำกำไรไปเรียบร้อยครั้งที่ 1 แล้วลงมารอซื้อที่ตรงนี้ทำกำไรครั้งที่ 2 แล้วมันจะเด้งกลับขึ้นไป เพราะอะไรครับ เพราะ MACD กำลังชี้ขึ้น RSI ก็ออกด้านข้างแล้วเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไป แม้ว่า volume ของนักทุนภายในไม่เข้านะครับ แต่นักทุนภายนอกเข้านะครับสำหรับตัว SE นะครับ เพราะนั้นก็นักลงทุนก็พิจารณาดูนะครับว่าจะลงทุนอย่างไรนะครับ จากที่เราเรียนให้ท่านทราบ ตัว SE มีโอกาสเป็นอย่างไรบ้างไปดู Time Frame Week ก็เป็นจังหวะ Sideway up ขึ้นไป แล้วยังมี gap ให้เหลือนะครับ ก็จะเป็น gap ค่อยๆ sideway ขึ้นไป ถ้าท่านนักลงทุน อันนี้ก็เหมาะในการลงทุนระยะสั้นนะครับ แต่ถ้าเราลงทุนระยะยาวเราก็ต้องมองการไกลนะครับ แล้วก็ หาหุ้นที่เป็นจังหวะแบบนี้ก็คือมี sideway up ขึ้นไป แต่ตอนนี้หุ้นเขา sideway มาด้านนี้ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับเขาก็พุ่งมาชนตรง linear regression ตรงนี้ครั้งที่1นะครับเขาก็จะลงไปแล้วชนครั้งที่ 2 เพื่อเปลี่ยนแกนของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไปการก็ลองดูนะครับว่าเป็นไปตามอย่างที่เราคาดการเอาไว้หรือเปล่านะครับสำคัญก็คือดู indicator ให้ดีๆนะครับ จังหวะขึ้นจังหวะลงของราคาหุ้นจะเป็นไปตามทิศทางของ indicator นะครับนี่ก็คือแนวโน้มที่เราเรียนมายกมาให้ท่านดูเป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านอยากจะเปลี่ยน ไปดูหุ้นที่มันมี ราคามากกว่านี้ท่านมีทุนมากกว่านี้ท่านก็เข้าไปเปลี่ยน ราคาจาก 3 บาทไปเป็นสัก 35 บาทก็ได้นะครับ แล้วท่านก็กด save กด run screen เข้าไปราคาก็จะออกมายาวเลยนะครับ ก็จะมีหุ้นเป็นที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ดูดีนะครับ ทำกำไรได้ให้ท่านได้สวยงามนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาเราต้องเล่นหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ต้องมีหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up เท่านั้นนะครับ ทุกท่านครับนี่นะครับต้องเป็นจังหวะนี้แล้วก็มี gap เหลือให้ทำกำไรนะครับ นี่ก็คือเป็นแนวโน้มที่จะทำกำไร ให้ท่านทุกท่านได้ลงทุนนะครับ จังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ จังหวะราคา sideway up นะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับผม อันนี้เราก็ถ้าเกิดท่านชอบใจก็กรุณาแชร์ไปให้เพื่อนๆท่านได้รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ ก็พบกันในถัดไปนะครับ สวัสดีครับ พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.